สบายดีทุกคน มื้อนี้แทนสาวลาวก็สิมาแต่งหน้าให้เบิ่งเนาะ แต่งแบบบ้านๆหั้นนะ แนวเราบ่ได้ใช้รองพื้นคือไผเนาะ เพราะว่าเราแต่งแล้วเราแพ้ ใส่หลายๆโลด ปกปิดหน้าดำ แต่งสไตล์บ้านๆ บ่มีพลอยบ่มีหยังครบคือเขาเนาะ ต้องใช้มือเอา ผมทันได้หวีซ้ำทุกคนเอ้ย เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำแล้ว <laughs> ลองมาแต่งหน้าให้เบิ่งว่าเป็นตาโอเขาอยู่บ่ บ่ออกจักเทื่อ แต่งหน้าสิไปซื้อกับข้าวเนาะ ถ้าออกไปสภาพแบบบ่แต่งหน้ารับรองเขาเห็นเขาปบชัวร์ เขานึกว่าอิหยังซั้นดอก แป้งตลับ ขออนุญาตใช้อันนี้เด้อ เพราะว่าแนมมันเห็นบ่ถนัด แต่งแบบสบายสบาย สไตล์บ้านๆเนาะ สไตล์อันผู้สาวบ้านนอกเข้ากรุงเทพ ครั้งแรกเลยนี่แต่งหน้าโชว์บ่รู้ว่ามันสิโออยู่บ่ ปกติแต่งรวดๆ ทาคอนำก่อน หน้าขาวแต่คอแหล่บ่เอาได้คือเพลงนะ ปึกซึกปึกซึกอยู่ผมก็เดี๋ยวจั่งค่อยไปหวีมันเนาะทุกคน โอเคเนาะตัวนี้ ใส่เป็นสีนี้ เขาขอ เขาขออนุญาตใส่มือเด้อ เราบ่มีแป้ง <laughs> ทาสีได้นะ อ่ะ ลอง เพื่อโอนำนำเขา เพื่อแต่งแล้วสิงามคือเขา เพราะว่าเราบ่มีแป้งเนาะ เรามีอยู่ เราเอาซื้อเราก็บ่เคยใช้ดอกถิ่ม เราสิบ่ขีดมาคาร่ามื้อนี้ หรือว่าขีดจัก ซอขีดคิ้วเฮาเนาะ คิ้วก็แต้มไปแต้มมามันก็สิเป็นอันคิ้วอันสะพานแปดและพระรามแปดนะ สะพานแปดสะพานเก้าอ่ะ แต่งบ่เป็นแต่เบิ่งเลยอ่ะทุกคน ลิปสติกเขาเนาะ อันละยี่สิบบาท อันละสามบาท เดี๋ยวสิเอาแป้งทับอยู่จักหน่อย เดี๋ยวแต่งออกไปแดงพวกเขาสิว่าป้าดากลิงมาแต่ไสเขาสิว่า เข้าตา มันก็บ่ได้ใช้อิหยังมากมายดอกเพราะว่า ของของตลาดนัดเราใช้นะ ทุกอย่างยี่สิบ หิวข้าวจนเส้นนะทุกคนเด้อเพราะว่า ลองมาแต่งให้เบิ่งซื่อเนาะเพราะว่า โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิไปหวีผมมัดผมเดี๋ยวเรามาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ เนาะทุกคนเราก็แต่งอิหยังเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งเต็มสุดกัน <laughs> ถ้า ถ้าแต่ง แต่งว่า ผ่านหรือบ่ผ่านคอมเมนต์บอกให้เด้อถ้าว่าบ่ผ่านก็สิบ่ได้สิบ่ต้องแต่งอีกรอบหน้านะ <laughs> ว่าผ่านก็เดี๋ยวสิมาแต่งให้เบิ่งตลอดเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราขอตัวบ๊ายบาย